กล้องวงจรปิดรุ่นใหม่จาก RECO พกไปวางได้ทุกที่ไม่ต้องเสียบปลั๊ก รองรับซิม สี่จี สามารถดูภาพออนไลน์แบบเรียลไทม์ได้จากทุกที่บนโลก กล้องรุ่นใหม่ที่ออมพูดถึงเนี่ยคือกล้องจากแบรนด์ RECO รุ่น สี่จี นะคะ แน่นอนว่าชื่อรุ่นเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ซิม สี่จี ได้ เพราะฉะนั้นความเจ๋งของเขาเนี่ยก็คือเราสามารถดูภาพออนไลน์ได้แบบทุกที่ทุกเวลา ขอแค่มีสัญญาณ สี่จี ไปถึง โดยที่รุ่นก่อนเนี่ยเราอาจจะสามารถดูภาพออนไลน์ได้แค่ในระยะ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นค่ะ จุดเด่นของเขานะคะที่ออมชอบมากๆๆๆๆๆเลยเนี่ยก็คือเขาติดตั้งง่ายมากนะคะ คนที่ไม่ถนัดงานช่างหรือว่าไม่ถนัดการปีนป่ายขึ้นไปติดตั้งบนผนังสูงๆเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถเอาไปวางเสร็จแล้วก็จบเลย เราจะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนจุดวางเอาไว้ตรงมุมไหนของบ้านวันละกี่รอบก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากยึดติดตั้งกับผนังแบบถาวรไปเลยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในกล่องที่เขาให้มาเนี่ยนอกจากเราจะได้สายชาร์จและ Memory Card สามสิบสอง กิกแล้วนะคะ เขาก็ยังให้ชุดอุปกรณ์สำหรับติดตั้งบนผนังมาด้วยค่ะ และในเมื่อกล้องรุ่นนี้นะคะ เขาไม่ต้องเสียบปลั๊กแล้วก็ไม่ต้องง้อสัญญาณ Wi-Fi เพราะฉะนั้นเราจะสามารถใช้งานเขาได้แบบฟรีสไตล์มากขึ้น อย่างเช่น เวลาที่คุณพ่อกับคุณลูกไปเดินเล่นกัน คุณแม่ก็จะสามารถดูภาพจากระยะไกลได้เลยค่ะ สบายใจหายห่วง หรือถ้าเกิดเราอยากซื้อกล้องไปติดตั้งที่บ้านคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัดนะคะ เพื่อดูแลความปลอดภัยให้เขาเนี่ยเราก็สามารถเซตกล้องให้เชื่อมต่อกับมือถือของเรา แล้วค่อยส่งเฉพาะตัวกล้องไปให้ พอส่งไปถึงปุ๊บก็ให้เขาเปิดกล้องแล้วก็ใช้งานต่อได้ทันทีเลยสะดวกมากๆค่ะ กล้องรุ่นนี้นะคะ ความละเอียดเขาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ภาพคมชัดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตอนกลางคืนเราสามารถดูภาพเป็นแบบสีได้แล้วค่ะ โดยที่เราสามารถเลือกปรับโหมดได้นะคะ ว่าจะให้แสดงภาพเป็นขาวดำหรือว่าภาพสีก็ไปตั้งค่าในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขอเปิดตัวแอปให้ดูกันนิดนึงนะคะ เราจะดูภาพจากกล้องตัวไหนเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลย เขาก็จะมีชื่อเมนูเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะ ตัวแอปรองรับภาษาไทย ซึ่งการแสดงผลเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการตั้งค่าภาษาในระบบมือถือของเรานะคะ ใครปรับใช้เครื่องเป็นภาษาไหนไทยหรือว่าอังกฤษ เวลากดเข้าแอปนี้เนี่ยเขาก็จะแสดงผลเป็นภาษานั้นอัตโนมัติเลยค่ะ อย่างหน้าหลักตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกดถ่ายรูป พูดผ่านกล้อง
ฮัลโหล
บันทึกวิดีโอ ดูวิดีโอย้อนหลัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ว่าเราจะให้บันทึกเฉพาะตอนที่มีเหตุการณ์เคลื่อนไหว หรือจะให้บันทึกภาพแบบต่อเนื่องตลอดเวลา การตั้งค่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อการใช้งานแบตเตอรี่นะคะ ถ้าหากเป็นการบันทึกเฉพาะเหตุการณ์แบตจะสามารถใช้งานได้ สองถึงสี่ สัปดาห์ ส่วนโหมดบันทึกต่อเนื่องเนี่ยจะค่อนข้างเปลืองแบตมากกว่าเยอะเลยนะคะ เราจะสามารถใช้งานเขาได้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยก็แจ้งเตือนไวมากๆนะคะ แถม เอ ไอ เขายังสามารถแยกประเภทให้เราได้ด้วยนะคะ ว่าอันนี้คือการเคลื่อนไหวของมนุษย์ หรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวของสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ ฉลาดมากๆ ตัวกล้องเขาจะมีให้เลือกสองสีนะคะ สีขาวกับสีดำ ดีไซน์เนี่ยก็จะดูเรียบหรูสวยงามมินิมอลเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนี้อมเลือกเป็นสีดำมานะคะ เพราะว่าตั้งใจจะเอาไว้ใช้ภายนอกเป็นหลัก สีก็จะได้ดูใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่เลอะง่ายค่ะ โดยที่น้องเขานะคะสามารถเอาไปตั้งไว้นอกบ้านได้เลยนะคะ ทนแดดทนฝนที่สำคัญกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบหก ด้วย ใครที่สนใจกล้องรุ่นนี้นะคะ สามารถทักไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook RECO Thailand หรือจะเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รีโคไทยแลนด์ ดอท คอม หรือว่าทัก ไลน์ แอดไปก็ได้นะคะ แอท RECO เลยค่ะ